อ่ะสวัสดีทุกคน สวัสดีครับผม สวัสดีก่อนนุกเกอร์ครับ
สวัสดีครับ
หันมาทางนี้สิอยู่กล้องนี่สวัสดี
สวัสดี สวัสดีครับผม
เออสวัสดีครับ ผมวันนี้นุกเกอร์จะมาขายของเลยลูก นี่มาขายของมากมายเลย โอ้โห
ลูกลูกค้าจะเอาอะไรครับหรือเอานี่นี่
เหรอลูกค้าจะเอาอะไรเหรอลูกค้าอยากได้ เออ
มีปืน
เหรอมีอะไรอีก
มีมีเนี่ยกด
มีแนวกดอันนี้คือไดโนเสาร์นะคะ ที่กดนะครับผมที่กดครับผมและนี่
ทำไม
ชินจัง
ซึ่งจังสองตัว
ชินจัง ชินจังสองตัว <laughs> ฮ่ามันทำไมไงทำไมขามันบ่ทอกันวะทำไมขามันบ่ทอกันล่ะ <laughs>
แขนมันมันหักแล้วแขนมันอ่ะ
เออแขนมันก็หักด้วย
ลูก
โอ้ทีนี้มันจะขายยังไงเนี่ย
นี่
มันสิกดราคานะ มันไม่เต็มเลย เออ
แต่มันเต็มแค่นี้เอง
เนอะมันเต็มแค่นี้เอง มีไดโนเสาร์มีรูบิด
ลูกค้าไม่เอามีรูปิดสองอัน
โอ้โรบิดสองอัน โอ้ยโรบิดสองอันอย่างนี้ก็จะมาขายเหรอ
นั่นไงรถนี่รถนี่รถ
<laughs> นี่รถ นี่รถพยาบาลเหรอ อันนี้คือรถอะไร รถแมคโคร รถแทรกเตอร์เออ
อันนี้อันนี้รถโรงเรียนรถ
อารถโรงเรียน โอ้ แม่พูดผิดครับ ขอโทษครับ แม่พูดผิดครับ อันนี้คืออะไร นู่นนู่นนู่นเอาคางตัวนั้นก่อน เอาคางไก่มาให้แม่ก่อนครับผม
ข้างไก่อยู่ซ้าย
เออ นั่นแหละคางไก่กี่บาทครับ
ห้าบาท
ห้าบาท เอาไปเลย ให้ไปเลย เยอะๆเลย โอ้ ไปเลยร้อยหนึ่งเลย เอามาใช้ให้ฉันสิ จะเอาไปไหน <laughs> เอาเสือมา ฉันจะซื้อเสือหนุนเสือเสือหนุนเสือ โอ้ เสือกี่บาทเอ่ย
ห้าบาท
ห้าบาทดีแก้วเด้อนี่ไงมันติดราคาอยู่นี่ไงเสือ โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่นะ โอ้ เสือตัวนี้ทำไมหน้าตามันอย่างนี้วะ <laughs> อ่ะพิเศษไปเลย อุ้ยอุ้ยขอโทษ ขอโทษครับ ขอโทษท่านผู้ชม <laughs> ขอโทษท่านผู้ชม เห็นเท้าบ่งามเลย อ่า เอาไปเลยสองใบ เอาเสือสองใบไปเลย เสือสองใบ โอ้โห
ซื้ออะไรอีก
พ่อค้านี่พูดไม่เก่งเลย
ต้องซื้ออันนั้นด้วย
ซื้ออะไร ซื้อปืนบ่เอามาปืน
ใช่
เอาปืนตัวนั้นมา <laughs> ปืนตัวนั้นมา ปืน เอ็น สิบหกซะบอ
ใช่อันนี้
แม่นบอปืน เอ็น สิบหกแม่นบอ
ห้าบาท
ห้าบาทดีแก้วเหรอ
ห้าบาทร้อย
ห้าบาทร้อยเหรอ
ใช่
ห่วยห้าบาทร้อยใส่เหรอ เอามานี่สิ <laughs> ไม่มีใครซื้อเหรอ
อันนี้ไม่มีใครซื้อเลยเนี่ย อันนี้แพงมากเลย
เหรอแพงมากเลยเหรอลูก
ห้าบาทคุณ
ห้าบาทห้าบาทร้อย
เออใช่
อืมเอาไปเลยเอออ่ะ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 เดี๋ยวเอาตังค์ให้เอาตังค์ให้
เอาเงินสองเบ็ดอ่ะ
ฮะ อะไร
สองเบ็ด
เอาสองแบ่งเหรอ
ใช่
โอ้ เอาสองแบ่งด้วยอ่ะ เอาสองแบ่งเดี๋ยวนะ เอาสองแบ่งเหรอ เอาไปสองแบ่ง อ้าวไปสองแบ่ง เอาอะไรอีกเออว่าโอ้ยพ่อค้าคือจะ
เอาอะไรอันนี้ไม่มีใครซื้ออันนี้เลย
ว้ายอันนี้มันจักบาทวะนี่วะ
ห้าบาทร้อยกว่าบาทอะอันนี้แพงมากเลย
อืม แพงมากเลยเหรอตัวเนี้ย <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย มันไม่สมบูรณ์แบบเลยอ่ะมันมันลอกแย่ลูก
มันต้องลอกถ้ามันไม่ลอกนะมันจะ เป็นมันจะเป็นเกลือน
<laughs> ทำไมลอกมันจะเป็นเกลื่อนบ่ลูกบ่โอ้ ภาษาไทยแข็งแรงมากเลย อันนี้กี่บาทลูกสองอัน
ห้าบาท
ห้าบาท โอ้ยห้าบาทอีกแล้ว เอาไปเลยสองใบไปเลย เอาสองใบไปเลย โอ้โห พ่อค้าคือได้เงินเยอะแถววะ <laughs> เอานี่ละกัน เอาอะไรอีกวะ
อันนี้ปลาฉลามหัวขอด
ปลาฉลามหัวค้อนมันไส้เหรอ <laughs>
ใช่ ยังไงอันนี้หางหัวขอนมัน
เหรอ
แล้วอันนี้มันคือหางมัน
อันนี้มันไม่ใช่หางลูกมันขี้มันลูกขี้มันเออตัวนั้นอันอันนี้ อันนี้ปีกมันหรือเปล่า <laughs>
ไม่ใช่ปีกอันนี้มันเหมือนเครื่องบิน
เดี๋ยวมันเหมือนเครื่องบินเด้อโอ้เก่งจังเลยเว้ยนุกเกอร์ก็เก่งทำวะ
อ่ะ
เอามา อันนี้จักบาทเนี่ย
ห้าบาท
ห้าบาทอีกแล้วเหรอ
ว้าว
อันนี้ร้อยกว่าบาทนะขายมาก
<laughs> ห้าบาท ฮะ
ขายมากเยอะกัน
เหรอ เอาไปอีกเลย เอาไปอีกสองใบเลย โอ
แต่ตอนนั้นตอนปลาหัวข้อมันแพงเกิน
้ ว่ายมันแพงเกินยังไงวะ โอ้ยมันอยู่ในทะเลก็ไปจับมันมาเว้ย เอาอันใหม่ อยากได้เออรถดันรถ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 โรงเรียนสิ จะเอาไปเข้าอู่สิ มันซ่อมได้หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้แพงมาก
แพงมากเหรอ
อันนี้แต่ยังไม่ซ่อมครับยัง
แน่ไม่เอาไม่ซ่อมแล้วจะเอามาขายยังไง <laughs>
อันนี้ต้องต้องระบายสีน้ำทามันแตก
เหรอถ้ามันแตกก็มันต้องระบายสีเหรอ
ใช่
มันโอ้มันไม่สมบูรณ์แบบยังจะเอามาขายอีกเหรอเนี่ย
ใช่แต่แต่มันเห็นหล่นอยู่ในพื้นก็เก็บมาขายเลย
โอ้ เหรอ <laughs> เพื่อนก็เก็บมาขายเลยเหรอโอ้ยตายแล้วจักบาทเนี่ยจักบาท
ห้าบาทร้อยกว่าบาท
ห้าบาทร้อยกว่าบาทโอ้ย
เอามา เอามาเลย
<laughs> เอาไปเลยเหรอไปจัดไป เอาไปเออสักสามใบแล้วกันชอบโรงเรียนเนี่ยเอาสามใบไปเลย โอ้โหพ่อค้าคือสิได้เงินเยอะเถอะวะ
เอาอะไรอีก
เออเอาซินจัง เอาซินจังตัวนี้ เออ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เออ เอามาให้สองเลยบ่
ได้
โอ้ย
แต่ไม่มีใครซื้อของอะไร
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะทำไมซินจังมือหาย <laughs> ทำไมซินจังมือหาย ข้างนี้ก็หาย อะไรกันวะ ข้างนี้ก็หาย <laughs> จะขายของยังไงเนี่ยทำไมมือหาย
บอลูกมันเล่นนั่นมันก็เลยหัก
ใครลูกเกอร์เล่นหักเหรอ
ไม่ใช่ลูกฉัน
ลูกฉัน
ใช่
เหรอลูกเกอร์มีลูกแล้วเหรอโอ้ยตายแล้วลูกเล่น
ลูกมันนอนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนพื้นน่ะนอนกับแม่
เหรอ เหรอนอนกับแม่เหรอโอ้ยตายแล้วเอาอีกสองตัวนี้กี่บาทอีกสองตัวนี้กี่บาท
ใช่ ห้าบาทร้อยกว่าบาท
ห้าบาทอีกแล้ว ฮะ
ร้อยกว่า บาท
ร้อยกว่าบาท
อันนี้อันนี้แพงมากสองอันแพง
แพงอีกแล้วเหรอโอ้ยแพงแล้วแต่ว่าไม่สมบูรณ์แบบเลยมือหักโอ้ยเอาไปไว้ก่อนอะเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวก็จะขนกลับบ้านเอาไปเลยวันนี้มีตังค์เยอะแจกจ่ายไปเลยเอาไปสี่ใบเล
ว้า
ยโอ้นี่เกินเยอะเว้ยพ่อค้านี่เว้ยเอาอะไรอีกวะ
อะไรอีกเอานี่ค่ะ
อันนี้คืออะไรอันนี้คือ
อันนี้ อันนี้คือโทรศัพท์เครื่อง
มันไม่ใช่โทรศัพท์ด้วยนี่โอ้อันนี้คืออะไรนะอันนี้คืออะไรนะ
อันนี้ อันนี้ระเบิดครับแล้วก็กดกดมันก็ระเบิด
มันไม่ใช่ระเบิดอันนี้มันคือ บอกมาดีๆพ่อค้าเปิดสิเปิดสิบอกมาดีๆสิมันคืออะไรพ่อค้านี่ก็งงละ โอ้ยอันนี้มันคือกล่องใส่เงินพ่อค้าก็จะขายเหรอกล่องใส่เงิน
ใช่ เออซื้อมาพอดีนะไม่พังพอดี
ไม่พังเหรอ
ไม่พังแต่ลูกไม่ได้เล่นแม่แม่กดไว้แล้วก็โผล่ไอ้แล้วก็จับลูกไว้แล้วก็ไปขังกรง
โอ้ยพูดเรื่องอะไรวะเนี่ยวะลูกไม่รู้เรื่องเลยพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยอันนี้กี่บาทนี่
ไป ห้าบาท
ห้าบาทอีกแล้ว <laughs> ทุกอย่างห้าบาทนะครับทุกอย่างห้าบาท <laughs> ทุกอย่างห้าบาทเอาไปเลยเอาไปสองบาทเลยเอาไปสองใบอีกแล้วเลยโอ้ยทุกอย่างห้าบาทวะซานมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วมีแต่เตเมมีคล้ายๆมันมีแต่ทุกอย่างยี่สิบอันนี้ทุกอย่างห้าบาท
ไม่เอาปืนฉีดน้ำเหรอ
เอาปืนฉีดน้ำเหรออันนั้นกี่บาทปืนฉีดน้ำพ่อค้า
ห้าบาท
ห้าบาทอีกแล้ว
ไม่อันนี้อันนี้ไม่ได้ห้าบาทอันนี้ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทอีกแล้วอ่ะ
แล้วก็แล้วก็
มันฉีดได้ไหมนั่น
ห้าบาทก็สีได้อยู่แล้วมันตกกดตรงนี้
เออมันต้องกดตรงนั้นเหรอมีคำอธิบายด้วยอ่ะอ่ะอ่ะเอาก็เอาเอาก็เอาอ่ะพ่อค้าพ่อค้าใจปั้มเว้ยโอ้ยเอาไปให้ใครดีเนี่ยแล้วเราจะขนกลับยังไงวะเนี่ยเยอะแยะ <laughs>
เยอะแล้วแล้วก็อุ้มไปเลย
อุ้มไปเลยเหรอพ่อค้าไม่ไปส่งเหรอ โอ้
จะไม่ส่งดูเนี่ย
ย อ่ะเอาเงินไปก่อนอ่ะเอาชุบแวบเอาเงินไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปส่งกัน โอ้ยพ่อค้าได้เงินเยอะเว้ยเฮ้ยเอาอะไรอีกวะ
เอานี่
เอาไฟฉายสิไฟฉายสีเหลืองๆมาสิ
ครับแต่อันนี้มันพังแล้วครับ
อ่ะ มันพัง <laughs>
มันยังมันยังเปิดได้ดู
มันพังยังจะเอามาขายอีกไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ
คือลูกอ่ะ
ไม่ซื้อตัวนี้ไม่ซื้อมันพังแล้วใช้ไม่ได้ละยังจะเอามาวางขายยังไงวะ <laughs> เอาทิ่มไปเลย
เมียทิ่ม
<laughs> โยนทิ่มไปเลยเหรอโอ้ยพ่อค้าก็เท่แต่ว่าโยนทิ่มไปเลยเอาอะไรอีกวะเอา
เอาปืนอมยิ้ม
เออเอาปืนเอาปืนอมยิ้มสิเอาปืนอมยิ้มอ่ะปืนอมยิ้มกี่บาทนี่พ่อค้า
ห้าบาท
ห้าบาทดิ <laughs>
มันยิงได้ด้วย
มันยังได้ด้วยวายแต่ว่ามันไม่ออกมาเลยมันไม่มีอมยิ้มใส่มันก็เลยไม่ออก เอามาอ่ะห้าบาทก็ห้าบาทว้ายทุกอย่างห้าบาทเราจะมาเหมาทุกอย่างห้าบาทนี่ไม่ได้เอาไปเลยพิเศษอ่ะพิเศษใส่ไข่ไปเลย
ว้าว
<laughs> ได้เยอะด้วยว้าวพ่อค้าเงินเยอะแล้วเว้ยเราต้องหาขโมยหรือเปล่าวะพ่อค้ากลัวขโมยหรือเปล่า
ไม่
เออพ่อค้าเงินเยอะเก็บดีๆนะระวังมีขโมยนะเอ เอามาดิปืนฉันยังไม่ได้เอาปืนมาเลยนี่ปืนอมยิ้มของฉัน
เอาเอาไปไว้
เอาไปไว้ตรงนี้ฉันจะกลับจะขนกลับไงวะเนี่ย อะไรวะ
ลูก
เอาอีอีตบตบเย็ดเย็ดอีตบตบเย็ดเย็ดแล้วก็เอาอีนั่นเข้าไปขี้เลยนั่นเอาอีลาบูบูเข้าไปขี้ในอีตบเย็ดเย็ดเลย <laughs>
มันขี้มันตกรถแบบ
เอามันตกโชช่วมเลยเหรอ
มันขี่
เออมันตกโชช่วมเลยเหรอจักบาทดิจักบาทดิรวมกันจักบาท
เออ
จักบาทดิ
ร้อยกว่าบาท
ฮะ
ร้อยกว่าบาท
มันจะร้อยกว่าบาทยังไงมัน
อันนี้แพงมากเลย
แพงยังไงเล็กๆ <laughs> ของเล็กๆเท่านี้นะแพงโอ้ยจะบ้าไปแล้วกะละมัง
โอ้ยอันนี้ไม่
โอ้ยพี่โถพี่ถังอะไรจะแพงขนาดนั้น <laughs> เอาเงินมาอีกเว้ยห่วยพ่อค้าคือนักเลงเถอะวะเอาเงินมาอีกเว้ยวันนั้นเอาเอาก็เอาเอา
มันดีเบอร์ เอาเงินมาอีกเว้ย
เอาไปเออโอ้นี่เอาไปเลยสามสิบล้านเอาไปก็ไม่ใช่เออสามสิบล้านห้าใบไปเลย <laughs> อีตบเย็ดเย็ดทำไมแพงงี้วะ
อันนี้เอาไหม
เอาไดโนเสาร์
อันนี้เอา
ไดโนเสาร์คอยาวเหรอ
แล้วก็เอาอันนี้ด้วยเอาอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ไม่เอาทีละอย่างฉันจะซื้อดีไหมเนี่ยฉันเอากลับไปไม่ไหวเลยเอาเงี้ยกันเอารถแมคโคร เอารถจากเอารถแมคโครมาให้ซัดอันนี้กี่บาทสีเหลืองๆนี่รถแมคโคร จากบาทดีพ่อค้า
ห้าบาท
ห้าบาทดีแล้ว <laughs> ทุกอย่างคือห้าบาทเนี่ยอันนี้คุ้มอยู่ห้าบาทจะเอาไปให้อีเหมียวน้อยอยู่เฮือนมันเล่น <laughs> ฉันจะกลับยังไงวะฉันจะขนกลับยังไงวะเนี่ยพ่อค้าไปส่งไหมเอาไป ห้าบาทเอาไปใบหนึ่งอ่า เอางี้นี่เอาตัวนั้นมาด้วยเอาไออีไดโนเสาร์ด้วยเปิดเปิดปากสิงับให้ฉันดูสิมันงับได้ไหม นี่เอามือลงสิล่ะ <laughs> เอามือลงได้ไหมเอามือลงไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นแล้วเอามืองับสิมืองับสิเฮ้ย เอาพ่อค้าไม่กล้าทำให้ดูดิว่ะเอาทำให้ดูสิโย่ทำไมไปกดลงอย่างนั้นเขาบอกให้เอามือไปจับไปหยิบหยิบตรงเขี้ยวมันยัง
ไม่อยาก
ทำไม
What?
อยาก
ว่ายพ่อค้าย่านก็เป็นไว้เฮ้ย
ไป
<laughs> อันนี้จักบาทนี่ <laughs> จักบาทดี
เอามาเอามานี่
กี่บาทดี จะขายหรือไม่ขายพ่อค้ากี่บาท
เอาอยู่ครับ
ขายอยู่กี่บาทครับ
นี่ ห้าบาท
ห้าบาทดีแล้ว <laughs> ทุกอย่างห้าบาทครับทุกอย่างห้าบาทโอ้ทุกอย่างห้าบาทเอาไปเลยอีนี่เอาไปเลยเยอะเลยเทียนี้โอ้โหฉันชอบตัวนี้มากเลย <laughs> เอาตัวนี้แล้วกันตัวนั้นคืออะไรวะสงสัยทำไมมีแบบนั้นวะ อันนี้คืออะไร
อันนี้ตะปูมีตะปูนี่ไงตะปู
มันไม่ใช่ค้อนมันไม่ใช่ค้อนของทอ <laughs> ค้อนทอหรือเปล่ามันนี่ค้อนทอเขกหัวพ่อค้าได้ไหมโป้งเงงเอาโป้งเงง
ไม่ไม่
เอาโอ้ยมันดังด้วย เฮ้ยมันไม่ใช่ เฮ้ยไม่ใช่ค้อนมันค้อนหรือมันอะไรวะเนี่ย มันที่เครื่องดูดฝุ่นหรือเปล่าหรือที่เครื่องเป่าอะไรวะ
อันนี้เครื่องดีดฝุ่นฝุ่นจะว่ามันพังแล้ว
ว่ายมันพังเราจะมาขายได้ไง <laughs>
เฮ้ยทำไมไม่เอา
ไม่เอาไม่ เอาใช้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้
ไม่ไหวเอา
ว่ายมีการยัดเยียดด้วยเฮ้ยจะกี่บาทดิยัดเยียดมากี่บาทเนี่ย
เออห้าบาท
ห้าบาทอีกแล้ว <laughs> ทุกอย่างห้าบาทครับทุกอย่างห้าบาทโอ้ตายแล้วเงินฉันจะหมดแล้วเนี่ยโอ้ยเงินฉันจะเหลือเหมารถกลับบ้านหรือเปล่าวะเนี่ยเอาใบสองใบ
ไปไว้
อ้าวอ้าวอ้าวเหลือนี่เหรอเอาดีหรือเปล่าวะเนี่ยเอารถมาฉันจะเหมาฉันจะขี่รถคันนี้กลับบ้าน
อันนี้มันพังแล้วครับล้อมันเนี่ย
อ้าวมันพังแล้วมาวางขายอีกอะโอ้ยตายเลยจากบาทเนี่ยรถคันนี้จากบาทดี
ไป เออร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทดีแก้วเหรอโอ้ยฉันจะเอาพวกนี้ใส่รถคันนี้กลับบ้านไปเลยโอ้โหจะเอารถกลับบ้านไปยังไงวะโอ้ยเอาไปใบเดียวพอ อ่าอ่าอ่าอันนี้ไม่เอาหรอกไดโนเสาร์ตัวนี้มันจะไปกินฉันฉันไม่เอามันหรอก หมูเหรอหมูจะไปต้มยำทำแกงกับหมูมา อันนี้แถมได้ไหมหมูนี่ฉันจะไปต้มยำทำแกง จะไปทำกับข้าวกิน แถมไหมหมูแถมไหม
แถมอยู่นะ
โอ้พ่อค้าคือใจดีเถอะวะ
เอาอันนี้ไปต้มด้วย
เอานี่มาต้มด้วยอันนี้มันต้มบ่ได้อันนี้มันไดโนเสาร์ <laughs> จะไปต้มไดโนเสาร์กิน <laughs>
มีมีหมูอีกด้วย
มีหมูอีกไหนโอ้ ตายเลยโอ้มีแถมหมูอีกเอามาเอามาเลยเอาหมูสองตัวมาเลยนี่ฉันจะไปต้มยำทำแกงกินแล้วเนี่ยฉันได้หมูอุดๆแล้วเอาเอามันร้องด้วยมันร้องมันไม่อยากไป <laughs> มันร้องมันไม่อยากไปเงี้ยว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 ไปอันนี้จักบาทอ๋ออันนี้แถมอันนี้ไม่ได้ซื้ออันนี้แถม อ๋ออันนี้เหรออันนี้ไม่เอาหรอกฉันไม่เอาฉันไม่ชอบไดโนเสาร์
อันนี้เครื่องเครื่องตัดหญ้า
เออ เครื่องตัดหญ้าเหรอโอ้ยเครื่องตัดหญ้า
แล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็ตัดตัดตั้งสิ้นอ่ะ
โลโอ้เครื่องตัดหญ้าเหรอมามามาอันนี้แถมหรือเปล่าหรือให้ซื้อ
เอาไป
ซื้อไหมหรือแถม
แถม
แถมเหรอโอ้แถมแถมมาเลยแถมมาเลยโอ้ซื้อตั้งเยอะตั้งแยะเอาค่าแถมไปอีกสามสิบล้านไปเลย <laughs>
เอาเงินก็ปลิวไปหมดเลย
เออเงินฉันเปลี่ยนไปหมดแล้วอ้าวคลิปนี้นะคะคลิปนี้นะคะคลิปนี้เป็นการ เป็นการแสดงนะคะเป็นการแสดงถึงการขายนะคะการขายว่าจะต้องมียังไงบ้าง
เอาเอาไป เอาไปอีก
เอาไปอีกแล้วแถมอีกแล้วเหรอเอาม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 าฉันจะไปให้ฉันจะไปต้มยำทำแกงอีกสองตัวนี้ <laughs> อร่อยอ่ะ <laughs> เอาคลิปนี้ว่าไงครับ
คลิปนี้กดไลค์ให้ร่างใจสเกอร์ด้วยไป
ว้ายพูดดังๆหน่อยครับกดไลค์ให้กำลังใจเว้าดังๆ
นี่แรงและร่างใจ
โอ้ยคลิปนี้กดไลค์ให้กำลังใจ
กดไลค์ให้ร่างใจ
นุกเกอร์ด้วยนะครับกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ด้วยนะ จริงกระโดดจุนจริงกุ้งกิง
<laughs> ด้วยนะครับอ่ะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ย